สวัสดีค่ะ ทักทายกับเช้าวันพุธเดือนสิงหาแล้ว อันนี้มาดูต้นพริก ต้นเดียว ต้นเดียวก็มีลูกนะ ปลูกทานเอง พามาชมต้น เหมือนเดิมไม่แน่ใจว่าต้นอะไร เดี๋ยวค่อยถามแม่อีกทีหนึ่งเนาะ <laughs> เปอปลูกไว้แต่เปอจำไม่ได้อ่ะ อันนี้คือมันเริ่มจะมีดอกแล้วนะคะ นี่ดูนี่ น่าจะเป็นไข่อะไรสักอย่างนั่นแหละ พวกเพลี้ย พวกแมลงอะไรพวกเนี้ย ปลูกในกระสอบมันจะดูแลง่ายนะคะ แต่ว่าก็คืออย่างที่เคยทำคลิปไป เราต้องมีพวกเพิ่มธาตุอาหารให้น้องเขา นี่ดอกสวย ปลูกได้แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ จริงๆ รอแค่ว่าลุ้นว่าลูกเขาจะโตประมาณไหน ก็มีค้างอะ พอดีเป็นค้างเก่าของคุณพ่อเขาทำไว้ก็เลยได้มาขออาศัยนิดนึง ก็เลยเอากระสอบมาวางๆ ก็เริ่มเลื้อยขึ้น ตัวนี้จะเป็นน้ำเต้า จะได้ลูกทานกันแล้วเนาะ วันนี้สายหน่อย ก็จะเอาตัวที่เป็นน้ำหมัก น้ำมะพร้าวอ่ะ ที่เขาทำพวกน้ำจุลินทรีย์ แต่ว่าของเปอร์จะขาดอีตัวซีอิ๊ว ก็ดูตามคลิปตามที่เขาทำๆกันนั่นแหละ ก็เดี๋ยวค่อยมารดน้อง ก็ประมาณนี้ค่ะ ค่อยเจอกันต่อเนาะ มีดอกเดี๋ยวก็มีลูกให้กินละ เดี๋ยวเอามาอวด ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ